ผมจะจดจำสโมสรนี้ไว้ในใจเสมอ ผมจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดไป และนี่แหละครับคือประโยคอำลาแฟนๆของคาเซมิโร่ครับ หลังจากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านหน้าสโมสรของแมนยูนะครับบอกว่าสิ้นสุดฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคาเซมิโร่ก็จะแยกทางกันนะครับสัญญาก็จะหมดลงแล้วก็จะไม่ได้มีการต่อสัญญาใดๆเกิดขึ้นครับก็ยุติเส้นทางของคาเซมิโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เขาย้ายมาในปี สองพันยี่สิบสอง ก็อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สี่ ปีเต็มๆ ตอนนั้นนะครับย้ายมาจากเรอัลมาดริดค่าตัวนี่โหแสนแพงเลยนะครับ หกสิบ ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on อีก สิบ ล้านปอนด์ด้วยครับคาเซมิโร่รับค่าเหนื่อยก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ซึ่งถามว่าตลอดเวลาที่คาเซมิโร่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถามว่าโอเคไหม ถ้า เราประเมินด้วยอายุของคาเซมิโร่กับฟอร์มการเล่นของเขาครับสำหรับผมผมก็ถือว่าเขาก็สามารถทำได้ดีกับช่วงวัยของเขา ก็เล่นได้ตาม เล่นได้ตามคุณภาพของคาเซมิโร่แหละครับคืออาจจะมีช่วงที่ฟอร์มตกไปบ้างแต่ช่วงไหนที่เร่งฟอร์มกลับมาก็มีบางเกมก็เล่นได้น่าประทับใจนะครับถามว่าโดยรวมโอเคไหมถ้าเรา นับคนอายุสามสิบขึ้นไปแล้วอะครับและเล่นได้ขนาดนี้สำหรับผมก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์คาราบาวคัพในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถามว่า ถ้าหากเรามาเปรียบเทียบค่าตัวนะครับค่าตัวนี้หกสิบล้านปอนด์ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับโอ้โหเป็นอะไรที่เอาจริงๆโคตรจะไม่คุ้มเลยนะครับสำหรับดีลของคาเซมิโร่ในการ ซื้อตัวมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นก็ใช้คำว่าแมนยูไนเต็ดหน้ามืดตามัวในการซื้อตัวนักเตะคนนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าคาเซมิโร่เองก็อ่ะเล่นอยู่กับมาดริดแล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์กับมาดริดโอ้โห ยู ซี แอล ห้า สมัยแล้วก็ ตอนนั้นนี่คือมาดริดเองก็แบบหวานหมูลูบปากเลยนะครับพอมีแมนยูอยากจะซื้อมาดริดรีบปล่อยทันทีครับเพราะมาดริดตอนนั้นเขาก็ได้พวกคามาวินก้าได้พวกชูอาเมนี่มาละแล้วก็ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะได้ชูอาเมนี่มาในเวลานั้นนะครับแล้วก็ก็ปล่อยทางคาเซมิโร่ออกมาได้มีเฟเดวาเวเดมาตอนนั้นก็คือเป็นตัวแทนของคาเซมิโร่ก็ สบายเลยสำหรับทางมาดริดนะครับถามว่าดีลนี้แมนยูซื้อมาตอนนั้นถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเงิน เอ่อ ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์กับค่าตัว หกสิบ ล้าน ผมว่าดีลของคาเซมิโร่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าโดยรวม ก็ผ่านไปละสำหรับดีลนี้ซึ่งดีลเนี้ยพอหลังจากมีการยกเลิกสัญญามันเกิดอะไรขึ้นมา มันก็จะทำให้แมนยูไนเต็ดมันจะมีเงินเหลือในการไปซื้อตัวนักเตะดีๆมาไม่ว่าจะเป็นเงินจากการ เพดานค่าเหนื่อยรวมไปถึงเงิน เงินที่แบบมันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับจากตรงนี้ซึ่งณชั่วโมงนี้ครับเหลียวซ้ายแลขวามองหน้ามองหลังมองบนมองล่าง มันมีแค่สามตัวนี้จริงๆนะครับ สามตัวนี้เลย เอเลียต เอนเดอร์สันของ Nottingham Forest คาร์ลอส บาเลบ้าของไบรตันแล้วก็อดัม วอร์ตันของคริสตัลพาเลซสามตัวนี้จริงๆนะครับคุณภาพเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่าเอเลียต เอนเดอร์สันก็ทำให้เห็นกับ Nottingham Forest ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็มีดีพอที่จะติดทีมชาติอังกฤษด้วยเช่นเดียวกับอดัม วอร์ตันรวมไปถึงคาร์ลอส บาเลบ้าคาร์ลอส บาเลบ้าก็จะมีความนิ่งไปกับบอลได้ดีเอาตัวรอดเก่งสอดขึ้นไปเล่นเกมรุกได้คือทั้งสามคนทำได้เหมือนกันหมดครับอดัม วอร์ตันก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการวางบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษทั้งบอลยาวบอลเรียดก็ถือว่าทำได้หมดนะครับก็จะมีความคมส่วน เอเลียต เอนเดอร์สันก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ ครองบอลเหนียวแน่นไปกับบอลได้ดีนะครับก็เล่นลักษณะใกล้เคียงกันครับเอาเป็นว่าสามคนนี้ครับใครก็ได้ถ้าจะมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจับคู่กับคอบบี้เมนูในอนาคตคือนาทีนี้เท่าไหร่ก็ต้องทุ่มครับเพราะว่าแต่ละคนอายุก็ยังไม่เยอะแล้วก็ทุ่มไปเถอะ หากเราเปรียบเทียบกับสโมสร ตอนนี้ที่ดีมากๆอย่างอาร์เซนอลโอ้โหซูบีเมนดี้ดีแคลนไรท์ มาตินโอเดกาดมิเกลเมริโนถือว่าถ้าไม่เสริม ตัวเหล่านี้ครับมันก็คงจะสู้อาร์เซนอลไม่ได้หรือแมนซิตี้เองตอนนี้ไอ้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็มีทั้งโรดรี้นิโก้กอนซาเลสนิโก้ไรลี่ก็ไปเล่นได้นะครับก็ถือว่าต้องเสริมแล้วก็เชลซีก็จะมีเอนโซกับ มอยเซสไกเซโดใช่ไหมลิเวอร์พูลมีกราเฟนแบร์กับแม็กอลิสเตอร์ดังนั้นแมนยูจะไม่เสริมไม่ได้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วครับที่ยกเลิกกับยกเลิกสัญญากับคาเซมิโร่ไปมันก็จะทำให้นี่แหละ การเสริมทัพในช่วงของปิดฤดูกาลนี้ก็จะเป็นอะไรที่โอ้โหน่าจะมันแน่ๆแล้วมันก็จะมีเวลาครับอย่างน้อยเคลียร์คาเซมิโร่ออกจากทีมได้ละ มันก็จะมีเวลาในช่วงนี้แหละจะได้แบบติดต่อกับนักเตะไปพลางๆนะครับผมก็ยังคงมั่นใจนะว่าแมนเชสเตอร์จะไม่พลาดจากนักเตะสามคนนี้นะตัวใดตัวหนึ่งเชื่อว่านาทีนี้ได้แน่ๆครับเพราะว่า อาร์เซนอลเองเขาก็ลงตัวแล้วก็คงจะไม่มาดึงสามคนนี้ เชลซีก็ลงตัวผมว่า แมนซิตี้ก็ไม่ได้แย่นะนิโก้กอนซาเลสกับโรดี้ ลิเวอร์พูลก็ก็มันไม่จำเป็นต้องมาซื้อสามตัวนี้ครับดังนั้นถ้าเกิดดูจาก ทีมร่วมลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับความจำเป็นที่จะต้องซื้อตัวมิดฟิลด์ครับผมว่า ความเข้มข้นคือแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ต้องซื้อมากที่สุดหากเปรียบเทียบกับทีมอื่นดังนั้นผมว่า ทีมอื่นเขามีของดีอยู่แล้วครับดังนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ล่าตัวแบบเป็นจริงเป็นจัง ไม่เหมือนกับแมนยูคือมึงต้องเอาให้ได้เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ผมมองเลยว่าแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสมีโอกาสมากๆนะที่จะได้สามคนนี้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาก็มีของไว้ใช้งานกันหมดแล้วนะครับ ก็ต้องเอาสามคนนี้เท่านั้นนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของคาเซมิโร่ และถ้าเกิดได้มานะครับผมก็คงมั่นใจนะว่าถ้าเกิดมาจับคู่กับคอบบี้เมนูลองคิดภาพดูนะครับทุกคน เอเลียตแอนเดอร์สันจับคู่กับคอบบี้เมนูคนหนึ่งก็คอยโฮบอลอ่ะไอตัวโฮบอลเสร็จปุ๊บพาบอลขึ้นไปข้างหน้าอีกตัวนึงก็ช่วยมาเล่นตัวมิดฟิลด์ตัวรับแทนนะครับโอ้โหมัน คงจะครองบอล ได้ดีมากยิ่งขึ้นก็คงจะทำหน้าที่ได้ ได้สมบูรณ์แบบนะถ้ามีสามคนนี้มานะครับใครก็ได้เอเลียตเอนเดอร์สันอดัมวอร์ตันหรือว่าคาร์ลอสบาเลบ้านะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะได้ตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็ขอให้คาเซมิโร่นี่โชคดีด้วยนะครับกับเส้นทางต่อไป ไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับแต่ผมว่าเส้นทางอาจจะมีโอกาสที่จะ ไปซาอุดิอาระเบียก็อาจจะไปโกยเงินอีกสักชุดหนึ่งหรืออาจจะกลับไปบ้านเกิดที่ลีกบราซิลก็ต้องมารอดูกันแล้วกันนะแต่ว่าผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่จะไปซาอุดิอาระเบียนะครับอ่ะ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคาเซมิโร่คิดว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแมนยูมาถือว่าคุ้มกับค่าตัวไหมลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับรวมไปถึงตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาแทนที่ของคาเซมิโร่เห็นด้วยหรือเปล่านะครับแมนยูต้องทุ่มเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายนะครับกับสามคนนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมกับรถยนต์ Suzuki Fronx นะครับตอนนี้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโปรแกรม บำรุงรักษารถฟรีเจ็ดปีนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเจ็ดปีคุณขับแบบสบายใจเลยนะครับแล้วก็ใครอยากไปลองขับ Suzuki Fronx ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยหรืออยากจะไปดูสินค้ารุ่นอื่นๆรายละเอียดต่างๆนะครับไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากด้วยแล้วกันครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ